อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ อันนี้เป็น บุญญาราศี7บุญญาราศี ก็คือมีศพ7ศพ ครับ ครับก็จะมีรายชื่อต่างๆนะครับ ที่ ไม่ได้เหยียบได้ไหมฮะ ครับ มันมีนัยยะต่างๆที่ เป็นพระเจ้าที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ญาติธรรมของท่านนะครับก็ เห็นแล้วก็ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์กรุณาสำรวมและแต่งกายสุภาพ อันนี้ เข้าไปชมได้ไหมเอ่ย ขออนุญาตนะครับ เป็นสถานที่ ปี82 ปีวีรกรรมแห่งความเชื่อ อันนี้นะบุญญาราศีสองคอน ครับท่านผู้ชม เป็นสถานเป็นโบสถ์ที่ กว้างใหญ่ นี่นะครับ ครับ นี่นะเพื่อนๆถ้าใครผ่านมาผ่านไปแถวนี้ที่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารก็ ผ่านมาชมได้นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของ พื้นที่แถวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ